ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนเอาสำหรับคลิปในวันนี้ล่าบอสด้วยปืนพก เชี่ยมาโคตรแปลก มาโคตรแปลกซึ่งเคยมีคนขอให้ผมทำนะครับผมทั้งปืนพกและปืนตะปูนะครับผมซึ่งมีโอกาสเป็นปืน B93R นะครับผม แต่พกอื่นๆขอไม่ทำแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าพกนี้มันรัวนะครับผมแล้วก็มีกระสุน 13 นัดใช่ไหมกระสุน 9 มม นะครับน่าจะ 13 นัดนะซึ่งผมมีแม็กอยู่ประมาณน่าจะ 200 เกือบ 280 นัดนะไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า นะครับผมถ้าไม่พอเดี๋ยวกดซื้อแม็กในพรีเมียมเอานะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะมี 8 กระบอกซึ่งน่าจะพังไวมากเท่าที่ผมรีวิวปืนคูเกอร์ไอคูเกอร์มินิไปนะครับผมใช้กระสุนไปประมาณ 310 นัดน่าจะประมาณ 300 นัด up นะครับเพราะว่ามัน แม็กหนึ่งมันมี 10 นัดอันนี้มี 13 นัดผมว่าน่าจะประมาณ 300 กว่านัดได้ดูทรงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม B93 จะใช้ยิงบอสทั้งหมดกี่นัดนะท่านผู้ชมผมได้เตรียมแม็ก PKM ไปยิงบอสเพิ่มด้วยเพราะว่ากระสุนพกมีจำกัดนะครับแล้วก็พกมีแค่ 8 กระบอกนะท่านผู้ชม นอกนั้นผมทิ้งไปหมดนะเก็บไว้แค่กระสุนก็อาจจะได้ยิงแค่ตัวเดียวแหละนะครับท่านผู้ชมสำหรับพกนะ ถ้าจะให้ยิงแบบทั้งคลิปคือไม่ไหวแน่นอน กระสุนหนึ่งเลยกระสุนเนี่ยหายากอยู่เหมือนกันนะครับไม่หายากหรอกผมไม่เก็บส่วนมากคนเขาไม่เก็บกันหรอกกระสุน9 มม อ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะผมจะยิงกี่นัดสำหรับ B93 แล้วก็วันนี้เราจะได้อะไรมาบ้างจากบอสนะครับเป็นเมืองบาวเดอร์นะท่านผู้ชม เมืองน้ำท่วมของเรานั่นเองไปครับลุย โอเคมาทุกคน มาแนวแปลกเอ้ย อะไรวะเนี่ย ตบกูเฉย มาดูกันพก B93 ของเราท่านผู้ชม จะตายไหมแม็กที่มีนะครับผมหรือว่าจะได้กดซื้อเพิ่มมาลุย เนี่ยมันเป็นพกที่รัวมากนะครับผม ถ้าไม่ใส่เกราะนี่รูดแม็กเดียวตายนะครับ อุ้ยแต่พังเร็วอยู่เหมือนกันนะ8 กระบอกจะพอไหมเนี่ย8 กระบอกที่เตรียมมาไม่น่าพอนะผมว่านะท่านผู้ชม พังไปหนึ่งครับ ยิงได้ประมาณ6แม็กนะ แม็กที่7ยิงไม่หมดครับพังก่อน ตายไหมเนี่ยท่านผู้ชม ผมเริ่มท้อแล้ว <laughs> ผมเริ่มท้อแล้ว ผมว่าไม่น่าตายว่ะ กระสุนหมดไปแล้ว โอ้โห แม็กละ700เลยนะ ไอ้เหี้ย โคตรแพง มา ซื้อมา10กว่าแม็ก เลย300นัดไปแล้วเนี่ย อู้ เหลือแค่4กระบอกท่านผู้ชม เชี่ย 8กระบอกไม่พอเหรอวะ เชี่ย ทุกคน ลิบหลี่มาก ความหวัง ไม่น่าตุยฮะ ผมว่า อุ้ย ตาย เชี่ย โอ้ได้ RA กูยิงตั้งนาน เสียตังค์ไม่รู้เท่าไหร่เมื่อกี้ อ่ะ มาสรุปกัน เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ซื้อมาเพิ่มประมาณ 15-16 แม็ก ตอนนี้เหลืออยู่ 5 แม็ก ที่แรกมีอยู่เท่าไหร่นะ 28 แม็ก ใช่ไหม 28 บวกอีก 10 เป็น 38 ใช้แม็ก 9 มม. เป็นทั้งหมด 38 แม็ก ท่านผู้ชม น่าจะประมาณนั้นนะ น่าจะประมาณ 38 แม็ก นะ อู้ ทั้งหมด 494 นัด เชี่ย โคตรเยอะ 494 เชี่ย ใช้กระสุนเกือบ 500 นัด ท่านผู้ชม เผลอๆอาจจะถึงด้วยนะ ดูทรง เราใช้ปืนไปทั้งหมด 5 กระบอกครับ กระบอกที่ 6 เนี่ย เหลือประมาณเนี้ย กระบอกที่ 6 เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือ 68% ใช้โคตรเยอะ เมื่อกี้ซื้อ แม็กละ 795 10 แม็กก็ 7,950 โอ้ เสียตังค์เยอะเลย ยิงบอสประมาณ 3 ตัวถึงจะได้คืนนะ ถ้าแบบได้ดอนนะ ไม่นับแบบพวก 4 แม็ก พวกสกานะ เพราะว่ามีพรีเมียมมันได้ประมาณ 2,800 2,700 2,800 อัพอยู่แล้ว มีพรีเมียมนะครับ อ่ะ โอเค ตัวต่อไปก็คงต้องเป็นโยนหน้าที่ไปให้เป็น PKM แล้วแหละนะครับ ท่านผู้ชม อาจจะใช้กระสุนของพกที่เหลือให้หมดนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูต่อยาวๆ ผมไม่ได้พูดเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูการยิงบอสต่อนะครับผมว่าเราจะได้อะไรมาเพิ่มบ้างในคลิปนี้ ไปครับ ลุยต่อ ท่านผู้ชม โอเค ทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าไวมาก ผมเตรียมแม็กมาน้อยไปนะครับท่านผู้ชม ยิงไปน่าจะประมาณ 16-17 ตัวนะครับ ก็ได้ปืนมาทั้งหมด 7 กระบอก <laughs> นอกนั้นก็เป็นดอลลาร์นะครับท่านผู้ชม ไอสัตว์ตลกตรงที่แม่งได้ปืนน้อยมาก แล้วเป็นปืนกากด้วยนะครับผม ไม่มีสกานงสกาไนท์ ฮันนงฮันนี่ ไอเอ็มไอ ไม่มีเลย ลืมเก็บพกไว้มาโชว์ตอนท้าย ไอสัตว์ทิ้งไปหมดแล้ว ตามนี้นะก็สรุปพก ใช้ยิงบอส ใช้กระสุนยิงบอสไปทั้งหมดประมาณ 500 นัดนะครับผม แล้วก็ใช้ปืนไปทั้งหมด 5 กระบอกกับอีก 6 กระบอกเนี่ย กระบอกที่ 6 ยังไม่พังนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมเอาปืนไหนลองไปยิงบอสอีกนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากด้วยแล้วกันคลิปนี้ เหนื่อย 1 เลยเหนื่อย 2 ท้อ ถ้าได้ของแบบนี้คือท้อไม่อยากฟาร์ม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับผม